กลับมาอีกครั้งกับเวทีที่เปิดโอกาสในการสร้างสรรค์สุดยอดไอเดียสิ่งประดิษฐ์หรือแนวความคิดใหม่ กับโครงการ Big Idea Award สองพันยี่สิบเอ็ด KingClass Academy ขอเชิญนักคิดรุ่นเยาว์ร่วมโชว์พลังแห่งจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ประกวดไอเดียในหัวข้อ Well-being for Elderly in your Family สิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และสามารถตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุ เพื่อให้ดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข ให้น้องๆได้ต่อยอดความคิด สู่การเป็นนักคิดค้น และนักพัฒนานวัตกรรมในอนาคต เพียงแสดงผลงานลงบนกระดาษจินตนาการ และถ่ายคลิปการนำเสนอผลงานของตนเอง ผลงานที่ชนะเลิศรับไปเลย ทุนการศึกษามูลค่า ห้าพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร ส่งผลงานได้ที่ KingClass Academy ที่น้องๆกำลังศึกษาอยู่ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาร่วมปลูกพลังแห่งจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์กับ KingClass Academy กันนะคะ